EXTRACTION คนระห่ำภารกิจเดือด Original Content จาก Netflix แนว Action Thriller ที่เล่าถึงชีวิตพ่อค้าตลาดมืด อดีตทหารหน่วยรบพิเศษมือฉกาจแห่งออสเตรเลีย ที่ผ่านสมรภูมิมามากมายนับไม่ถ้วน กับภารกิจจ้างวานให้ทำการช่วยเหลือลูกชายของอดีตเจ้าพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่แห่งประเทศอินเดีย ที่ถูกลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่โดยฝ่ายคู่อริซึ่งมากไปด้วยอำนาจและเงินทองนั้น ถึงขั้นสามารถซื้อตำรวจได้ทั้งเมือง ถึงแม้อดีตเจ้าพ่อค้ายาเสพติดจะมีลูกน้องที่มากความสามารถและทรัพยากรอยู่ไม่น้อย แต่ดูเหมือนภารกิจในครั้งนี้ คงต้องเรียกใช้งานทหารรับจ้างอิสระ ฝีมือฉกาจสุดบ้าระห่ำจึงดูเหมือนจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกว่า ภารกิจพลิกนรกในครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่ ไปติดตามชมได้ใน EXTRACTION คนระห่ำภารกิจเดือด
Sometimes I do other things.
Here we are. We're on the set of our movie for Netflix.
EXTRACTION หรือในชื่อเดิม Darka Original Content จาก Netflix ฝีมือผู้กำกับแซมฮาร์เกรฟ สุดยอดสตันท์แมนที่ถูกวางตัวให้มากำกับ EXTRACTION โดยผลงานสตันท์ของแซมนั้น เรียกได้ว่าแต่เรื่องนั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น stunt double ของคริสอีวานในบทกัปตันอเมริกา อีกทั้งยังเป็น stunt double ของฮิวจ์แจ็กแมนในบทวูล์ฟเวอรีนจากเรื่อง The Wolverine และบทสตันท์ในภาพยนตร์แอคชั่นอื่นๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Deadpool สอง Suicide Squad แฟรนไชส์ The Hunger Games เป็นต้น อีกทั้งยังรับบทนักแสดงเล็กๆ น้อยๆ เช่น คนขับรถบรรทุกในฉาก New Asgard จากเรื่อง Avengers Endgame เกตันเพื่อนซี้ของไทเลอร์ใน EXTRACTION เป็นต้น เรียกได้ว่ามากความสามารถกันเลยทีเดียว อีกทั้งยังได้รับบทภาพยนตร์ร่วมจากพี่น้องตระกูลรุสโซ ผู้ฝากผลงานระดับสุดยอดจากจักรวาล Marvel Cinematic Universe อย่างเช่นเรื่องกัปตันอเมริกา The Civil War และ Avengers สองภาคสุดท้าย ที่ได้เข้าร่วมเขียนบทภาพยนตร์ในเรื่องนี้เช่นกัน
The most intense amount
ภาพยนตร์เรื่องนี้นำแสดงโดยคริสแฮมเวิร์ธหรือ Thor ที่เรารู้จักกันดีจากจักรวาล Marvel อีกทั้งยังนั่งแท่นเป็นโปรดิวเซอร์พ่วงด้วยเช่นกัน ผลงานของคริสแฮมเวิร์ธนั้นนอกจากธอร์แล้ว ต่างก็เป็นเรื่องที่เราชาวดูหนังต่างรู้จักกันดี เช่น กัปตันมิกเนลสันจากเรื่อง twelve Strong Agent H จากเรื่อง Men in Black International จอร์จเคิร์กพ่อของกัปตันเจมส์ทีเคิร์กจากเรื่อง Star Trek ที่บทค่อนข้างจะน้อยและตายไวไปหน่อยเป็นต้น EXTRACTION เริ่มถ่ายทำในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบแปด ณ ที่เมืองอาเมดาบัดและมุมไบที่ประเทศอินเดีย ก่อนจะย้ายกองมาถ่ายทำต่อที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีในประเทศไทยของเรา จนกระทั่งปิดกองในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเก้า ด้วยงบประมาณการถ่ายทำ หกสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ แรกเริ่มเดิมทีนั้น EXTRACTION ใช้ชื่อเดิมว่า Darka ก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็น Out of the Fire และสุดท้ายจบที่ชื่อ EXTRACTION ที่เรารู้จัก กัน
No one else has done before.
You hit him with the truck.
Yeah.
ไทเลอร์เรก พ่อค้าตลาดมืดและอดีตทหารหน่วยรบพิเศษมือฉกาจแห่งประเทศออสเตรเลีย ที่ผ่านสมรภูมิมามากมายนับไม่ถ้วน ถูกจ้างวานจากนิกคานให้ทำภารกิจช่วยเหลือตัวประกันที่ชื่อโอวีมหาจันจูเนียร์ลูกชายคนเดียวของมหาเศรษฐีโอวีมหาจันซีเนียร์ อดีตพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่แห่งประเทศอินเดียที่ได้วางมือจากวงการไปแล้ว ลูกชายของเขาถูกลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่โดยแก๊งคู่อริอาเมียร์อาซิฟ หัวหน้าแก๊งค้ายาเสพติดผู้ยิ่งใหญ่ที่คุมเมืองอยู่ณปัจจุบัน ซึ่งเต็มไปด้วยทั้งอำนาจและเงินทอง ถึงขั้นสามารถซื้อตำรวจได้ทั้งเมือง ไทเลอร์ตอบรับข้อเสนอของนิกและเริ่มทำการแทรกซึมเข้าสู่แก๊งยาเสพติด โดยทำทีเป็นผู้เจรจาต่อรองข้อเสนอการแลกเปลี่ยนเงินตัวประกัน เมื่อการเจรจาต่อรองสำเร็จลุล่วง ไทเลอร์และเคตันเพื่อนในทีมที่ซุ่มอยู่ภายนอกอาคาร ได้ทำการเปิดฉากยิงล้างผลาญแก๊งค้ายาเสพติด และได้ทำการช่วยเหลือตัวประกันโอวีได้สำเร็จ มีการปะทะกันอย่างดุเดือดระหว่างทางที่ไทเลอร์พาตัวโอวีหนีออกจากอาคาร โดยไทเลอร์ได้ทำการติดต่อทีมให้ไปเจอกันที่จุดนัดพบ ณ เรือที่จอดเทียบท่าแห่งหนึ่ง เพื่อใช้เป็นพาหนะหลบหนีพาโอวีออกจากเมืองดาก้าดังกล่าว
Deep breath, mate, deep breath. Okay, we've got to keep moving. Come on.
ซาจูลาฟ อดีตหน่วยรบพิเศษอินเดียมือฉกาจลูกน้องคนสนิทของโอวีคนพ่อ ได้ถูกส่งตัวมาไล่ล่าและลอบสังหารไทเลอร์และทีมของเขา ซาจูได้ทำการลอบสังหารทีมของไทเลอร์ทั้งหมดอย่างเลือดเย็น แต่ไทเลอร์และโอวีสามารถหนีรอดออกไปได้อย่างหวุดหวิด สาเหตุที่ซาจูต้องทำการแย่งชิงตัวโอวีมาจากไทเลอร์นั้น ก็เพื่อความปลอดภัยของครอบครัวของเขาที่ถูกขู่ฆ่า รวมทั้งเป็นการตอบปฏิเสธที่จะจ่ายค่าไถ่ของโอวีคนพ่ออีกด้วย
Get in the car! Get in the car!
เมื่อเรื่องการหนีไปของตัวประกันหลุดไปถึงหูของอาซิฟ เจ้าพ่อแก๊งค้ายาเสพติดรายใหญ่ในปัจจุบัน อาซิฟจึงสั่งทำการล็อกดาวน์เมืองดาก้าทันที และส่งหน่วยจู่โจมติดอาวุธครบมือ พร้อมทั้งตำรวจคอร์รัปชันในสังกัดของเขาทั้งเมือง ให้ทำการไล่ล่าและชิงตัวประกันกลับมา ไทเลอร์และโอวีได้เผชิญหน้ากับฟาฮาดเด็กหนุ่มผู้มุ่งมั่นและกระหายที่จะฆ่าไทเลอร์เพื่อพิสูจน์ตนกับอาซิฟ และก็เป็นไทเลอร์ที่เป็นฝ่ายตบฟาฮาดและแก๊งเด็กเกรียนของเขาลงอย่างอยู่หมัด โดยไทเลอร์ได้ทำการไว้ชีวิตฟาฮาดและเด็กๆเหล่านั้น เพราะเห็นว่าเป็นแค่เด็กที่หลงผิดก็เท่านั้น ต่อมาไทเลอร์และโอวีได้รับการช่วยเหลือจากแกสเปอร์ เพื่อนเก่าแก่และอดีตลูกทีมของเขาที่อาศัยอยู่ในเมืองดาก้าแห่งนี้ โดยทำการช่วยเหลือทั้งในส่วนของที่พักและอาหาร แกสเปอร์กล่าวว่าเงินรางวัลค่าหัวของโอวีนั้นสูงถึง สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ และได้ทำการโน้มน้าวไทเลอร์ให้ทำการล้มภารกิจและแบ่งเงินรางวัลกับเขาคนละครึ่ง โดยเขาจะเป็นคนลงมือสังหารโอวีด้วยตัวเอง ไทเลอร์ตอบปฏิเสธอย่างเสียงแข็ง ส่งผลให้แกสเปอร์โกรธและทำการโจมตีไทเลอร์ ทั้งสองเปิดศึกมิตรภาพระหว่างกันอย่างดุเดือด และเป็นไทเลอร์ที่เป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำ เนื่องจากอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้ แกสเปอร์เป็นฝ่ายที่กำชัยชนะ และกำลังจะแทงไทเลอร์แต่ก็ถูกขัดจังหวะโดยโอวีที่กำลังเล็งปืนของเขาที่ทำตกระหว่างการต่อสู้เมื่อสักครู่ แกสเปอร์ตัดสินใจวิ่งเข้าชาร์จโอวีที่กำลังเล็งปืนใส่เขา แกสเปอร์ถูกยิงสองนัดก่อนจะเสียชีวิตบนเก้าอี้ตัวโปรดในบ้านของเขา ไทเลอร์โทรศัพท์ไปหาซาจูเพื่อขอร้องให้ช่วยพาโอวีหนี โดยที่ไทเลอร์จะทำการสร้างสถานการณ์หักเหความสนใจของทีมไล่ล่าและตำรวจ เพื่อเปิดโอกาสให้ซาจูและโอวีหลบหนีออกจากเมืองดาก้าผ่านทางสะพาน เมื่อทำข้อตกลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไทเลอร์จึงเปิดศึกโจมตีไปยังด่านตรวจคนของตำรวจ เพื่อเป็นการเปิดทางให้ทั้งสองคนผ่านไปได้ ซาจูพาตัวโอวีมาจนถึงสะพานข้ามเมืองได้สำเร็จ โดยมีทีมช่วยเหลือของไทเลอร์รอรับตัวโอวีอยู่ที่ปลายสะพานอีกด้านหนึ่ง ซาจูถูกตำรวจสกัดได้ที่สะพาน และเปิดฉากปะทะกันอย่างดุเดือด ผู้คนมากมายต่างแตกตื่น เกิดความชุลมุนบนสะพานดังกล่าว ทีมไล่ล่าและตำรวจต่างระดมยิงใส่ซาจู ซาจูเองก็ยิงโต้ตอบกลับไปอย่างดุเดือด แต่ในท้ายที่สุดแล้ว ซาจูก็พลาดท่าถูกยิงเสียชีวิตโดยหัวหน้าตำรวจของอาซิฟด้วยปืนสไนเปอร์ระยะไกล ตัดมาที่ไทเลอร์ก็ได้พาตัวเองมายังสะพานดังกล่าว และทำการออกค้นหาโอวีที่ซ่อนตัวอยู่บนรถบัสนักเรียน ไทเลอร์ยิงคุ้มกันและเปิดทางให้โอวีวิ่งหนีเพื่อข้ามสะพานไปยังเฮลิคอปเตอร์ของทีมไทเลอร์ที่รออยู่อีกฝั่งหนึ่งของปลายสะพาน ไทเลอร์ถูกหัวหน้าตำรวจยิงสไนเปอร์เข้าหนึ่งนัด และนิกได้ทำการยิงโต้ตอบกลับไป ปิดฉากหัวหน้าตำรวจคอร์รัปชันแห่งเมืองดาก้า ไทเลอร์ยังไม่ตายและยังคงยิงคุ้มกันสะพานจนตำรวจคนสุดท้ายล้มลง ไทเลอร์จึงหันหลังกลับ และเดินตรงไปยังเฮลิคอปเตอร์อย่างสะบัดสะบอม ไทเลอร์ล้มลง เขาถูกยิงเข้าที่คอด้วยปืนจากฟาฮาดเด็กหนุ่มที่เขาเคยไว้ชีวิต ไทเลอร์ลากตัวเองมายังขอบสะพานก่อนจะพลัดตกลงไปยังแม่น้ำด้านล่าง โอวีและทีมช่วยเหลือหลบหนีออกจากดาก้าและมุ่งหน้าไปยังเมืองมุมไบได้สำเร็จ แปด เดือนต่อมา ระหว่างที่อาซีฟเข้าห้องน้ำในร้านอาหารหรูกลางเมืองดาก้า นิกปรากฏตัวในชุดราตรีสวยหรู ยกปืนสั้นจ่อหน้าอาซิฟ และลั่นไกสังหารเขา ปิดฉากพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ผู้ทรงอิทธิพลแห่งเมืองดาก้า ภาพตัดมาที่โรงเรียน โอวี่กระโดดลงสระว่ายน้ำเหมือนเช่นเคย และเมื่อขึ้นสู่ผิวน้ำ โอวี่เห็นชายผู้หนึ่งยืนอยู่ข้างสระว่ายน้ำดังกล่าว หรือว่าไทเลอร์เลกจะยังไม่ตาย และก็มาถึงในส่วนของปืนในภาพยนตร์เรื่องนี้ แน่นอนว่าภาพยนตร์แอคชั่นธีมพื้นหลังเป็นทหารทำภารกิจแบบนี้ ย่อมต้องมีปืนแทบจะทุกชนิด ตั้งแต่ปืนสั้น ปืนกลมือ ปืนไรเฟิลจู่โจม ปืนลูกซอง รวมไปถึงปืนยิงลูกระเบิด เรียกว่าขนกันมาครบเลยทีเดียว แต่ผมจะขอยกมาพูดแค่เฉพาะกระบอกที่เราชาวบีบีกันคุ้นเคย เฉพาะที่เด่นๆและสามารถหาซื้อได้ในรูปแบบของบีบีกัน เริ่มต้นกันที่ปืนสั้นกันก่อนเลย กล็อก สิบเจ็ด ปืนสั้นต้นแบบขนาดกระสุน เก้าคูณสิบเก้า มิลลิเมตร พาราเบลลัม แมกกาซีนมาตรฐานบรรจุ สิบเจ็ด นัด ถูกนำมาใช้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แยกย่อยออกไปเป็นหลายรุ่นหลายโมเดล เช่น กล็อก สิบเจ็ด แอล กล็อก สิบเจ็ด ซี กล็อก สิบเจ็ด เอ็ม บี กล็อก สิบเจ็ด เอ็ม เป็นต้น และในส่วนของปืนบีบีกัน กล็อก สิบเจ็ด ก็เป็นอีกหนึ่งในปืนสั้นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก รวมทั้งบรรดาของแต่งอีกมากมายนับล้าน เรียกได้ว่าครบทุกแบบครบทุกสไตล์ ตัวอย่างค่ายที่ผลิตปืนดังกล่าวนี้เช่น ดับเบิลยู อี Army Bell และ อี เอ็น ซี เป็นต้น Heckler and Koch เอช เค สี่สิบห้า ปืนสั้นสัญชาติเยอรมันที่ถูกออกแบบมาเพื่อหน่วย ยู เอส Joint Combat แทนที่ปืนสั้น เอ็ม เก้า ด้วยขนาดกระสุน จุดสี่ห้า เอ ซี พี แมกกาซีนมาตรฐานบรรจุ สิบ นัด และได้ทำการแตกสายออกไปเป็นอีกหลากหลายรุ่น เช่น เอช เค สี่สิบห้า ซี Compact เอช เค สี่สิบห้า ที Tactical และ เอช เค สี่สิบห้า ซี ที Compact Tactical ในส่วนของ บี บี กันนั้น เอช เค สี่สิบห้า เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เห็นได้ตามสนาม นอกเหนือจากโมเดลโค หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง และ Glock ตัวอย่างค่ายที่ผลิตปืนดังกล่าวเช่น ยูมาเล็ก เค ดับเบิลยู เอ และโตเกียวมารุอิ เป็นต้น Heckler and Koch ยู เอ็ม พี สี่สิบห้า สุดยอดปืนกลมือที่พบเห็นได้บ่อยในสื่อภาพยนตร์และเกม จากบริษัทผู้ผลิตสัญชาติเยอรมัน ถูกออกแบบและผลิตให้มีน้ำหนักที่เบาลงและราคาถูกกว่า เอ็ม พี ไฟว์ ยู เอ็ม พี สี่สิบห้า นั้นใช้กระสุนขนาด จุดสี่ห้า เอ ซี พี และแมกกาซีนมาตรฐานบรรจุ ยี่สิบห้า นัด ถูกใช้งานในหน่วย ยู เอส Custom และ Border Protection หรือหน่วยกรมศุลกากรและป้องกันชายแดนของสหรัฐ ตัวอย่างค่ายที่ผลิตปืนดังกล่าวเช่น Elite Force Umalek และ Double Eagle เป็นต้น ยู เอ็ม พี สี่สิบห้า ที่เห็นในภาพยนตร์ Extraction นั้นมีการติดอุปกรณ์ที่เก็บเสียง Suppressor ไฟฉายน่าจะเป็น Surefire รุ่นอะไรไม่ทราบเหมือนกัน และ Red Dot Trijicon เอส อาร์ เอส Reflex Sight Heckler and Koch เอ็ม พี ไฟว์ เอส ดี อีกหนึ่งสุดยอดปืนกลมือที่แตกสายมาจากรุ่น เอ็ม พี ไฟว์ Original จากบริษัท Heckler and Koch ที่ถูกพัฒนาแรกเริ่มในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ใช้กระสุนขนาด เก้าคูณสิบเก้า มิลลิเมตร Parabellum เอ็ม พี ไฟว์ เอส ดี คือรุ่นที่ถูกปรับปรุงเพื่อลดเสียงการยิง โดยทำการเพิ่มกระบอกเก็บเสียงและลดน้ำหนักชุดยิงลง ปืนถูกออกแบบให้สามารถยิงได้แม้อยู่ภายใต้สภาวะที่ปืนเปียกน้ำ ตัวอย่างค่ายผู้ผลิตปืนดังกล่าวเช่น ไซมา ยูมาเล็ก จี แอนด์ จี และโตเกียวมารุอิเป็นต้น เอ็ม พี ไฟว์ ที่เห็นใน Extraction นั้นมีการติดอุปกรณ์ Red Dot Trijicon Reflex หนึ่งคูณยี่สิบสี่ Size bcm ซี คิว บี สิบเอ็ด ปืนไรเฟิลหลักคู่กายของพระเอกในเรื่อง Extraction ลำกล้องยาว สิบเอ็ด นิ้ว รางหน้าคีมอส ผลิตโดยบริษัท Bravo Company Manufacturing หรือ bcm ใช้กระสุนขนาด ห้าจุดห้าหกคูณสี่สิบห้า มิลลิเมตร นาโต แมกกาซีนมาตรฐานบรรจุ สามสิบ นัดเช่นเดียวกับ เอ อาร์ สิบห้า ตัวอย่างค่ายปืนบีบีกันที่ผลิตรุ่นดังกล่าวนี้ เช่น อี เอ็น ซี สามสามสอง เอส หนึ่ง คีมอส ซึ่งในบีบีกันที่ผลิตออกมานั้นมีความยาวแค่ เก้า นิ้วกับ สิบสาม นิ้วเท่านั้น แต่ใน Extraction คือตัว สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ติดตั้งอุปกรณ์ Red Dot EOTech อี เอ็กซ์ พี เอส สาม ซูมหลัง EOTech จี ยี่สิบสาม แมกกาซีน Magpul P-Max Gen สาม กล่องเลเซอร์ Stanner Offset Tactical Aiming Laser กระบอกเก็บเสียง Suppressor กิฟมือหน้า บี เอ็ม ซี Gunfighter Vertical Grip และพานท้าย บี เอ็ม ซี Gunfighter Mod ศูนย์ Stock
Get in the car! Get in the car!
Daniel Defense เอ็ม โฟร์ เอ วัน ไรเฟิลอีกหนึ่งกระบอกที่โผล่มาในช่วงท้ายของภาพยนตร์ ตอนฉากยิงถล่มสะพาน ที่หลายคนอาจไม่ทันได้สังเกต และเข้าใจผิดว่ามันคือ bcm กระบอกก่อนหน้านี้ ddm4a1 ถูกใช้ในหน่วย ยู เอส โซคอม ใช้กระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก นาโต แมกกาซีนมาตรฐานบรรจุ สามสิบ นัด ตัวอย่างค่ายปืนบีบีกันที่ผลิตรุ่นดังกล่าวนี้ เช่น อี เอ็ม จี และ จี แอนด์ พี เป็นต้น ในภาพยนตร์นั้นติดตั้งอุปกรณ์ scope ลอยโผด เอช เอ เอ็ม อาร์ Tactical สี่คูณยี่สิบสี่ กับ Delta Point แมกกาซีน Magpul P-Max Gen สาม ศูนย์หน้าหลัง Magpul M-Bus Pro พานท้าย Crane Stock ที่เก็บเสียง Suppressor แบบปลดเร็ว ไฟฉายไม่ทราบรุ่นน่าจะเป็น Surefire เอฟ เอ็น Scar H ไรเฟิลกึ่งสไนเปอร์สัญชาติเบลเยียม มีให้เลือกหลากหลายขนาดหลากหลายประเภท โดยตัวย่อ H นั้นมาจากคำว่า Heavy ที่มีลำกล้องขนาดกระสุน เจ็ดจุดหกสองคูณห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร นาโต้ แมกกาซีนมาตรฐานบรรจุ ยี่สิบ นัด ตัวอย่างค่ายปืนบีบีกันที่ผลิตปืนรุ่นดังกล่าวนี้ เช่น Double Belt ดับเบิลยู อี Cyber Gun และ Star เป็นต้น ในภาพยนตร์ Extraction เอฟ เอ็น Scar H ติดตั้งอุปกรณ์ scope Trijicon V-Cock Rifle Scope หนึ่งถึงหก เอ็กซ์ คูณยี่สิบสี่ มิลลิเมตร และขาทราย Harris Bipod Heckler and Koch เอส แอล แปด อีกหนึ่งไรเฟิลกึ่งสไนเปอร์จากค่าย Heckler and Koch แห่งประเทศเยอรมันอีกแล้ว ถูกพัฒนามาจากรุ่น จี สามสิบหก ใช้กระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณสี่สิบห้า มิลลิเมตร นาโต้ แมกกาซีนมาตรฐานบรรจุ สิบ นัด ยี่สิบ นัด และ สามสิบ นัด ตัวอย่างค่ายปืนบีบีกันที่ผลิตรุ่นดังกล่าว เช่น จีนกง เป็นต้น ในภาพยนตร์ยังติดตั้งอุปกรณ์ scope ไม่ทราบรุ่น และขาทราย Harris Bipod เอฟ เอ็น เอ็ม สองสี่เก้า Paratrooper ปืนกลเบาสัญชาติเบลเยียม จากบริษัท เอฟ เอ็น Herstal ประจำการในสนามรบตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ใช้กระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณสี่สิบห้า มิลลิเมตร นาโต้ ป้อนด้วยกระสุนสาย และแมกกาซีนเช่นเดียวกับ เอ อาร์ สิบห้า ตัวอย่างค่ายปืนบีบีกันที่ผลิตปืนรุ่นดังกล่าวนี้ เช่น เอ แอนด์ เค และ Classic Army เป็นต้น ในภาพยนตร์ เอ็ม สองสี่เก้า ติดตั้งอุปกรณ์ Red Dot EOTech อี เอ็กซ์ พี เอส สาม Remington เจ็ดร้อย เอ ไอ ซี เอส ไรเฟิลสไนเปอร์รูปร่างหน้าตาที่เราต่างคุ้นเคยกันดี ตัวปืนขึ้นจาก Remington เอ็ม เจ็ดร้อย รวมกับบอดี้ของ Accuracy International Classic System หรือ เอ ไอ ซี เอส ใช้กระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร นาโต้ แมกกาซีนมาตรฐานบรรจุ ห้า นัด ตัวอย่างค่ายปืนบีบีกันที่ผลิตรุ่นดังกล่าวนี้ เช่น Well และ เอส แอนด์ ที เป็นต้น ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลบีบีกันในภาพยนตร์เรื่อง Extraction ที่ผมได้รวบรวมมา ภาพยนตร์เรื่องนี้นับว่าเป็นภาพยนตร์ที่น่าดูอีกเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว ดูสนุกไม่ซับซ้อน แถมฉากแอคชั่นยังตื่นเต้น และมันสุดๆ เรียกได้ว่าแนะนำให้ลองหามาดูกันเลยนะครับ เป็นอีกเรื่องที่ต้องดูไว้ให้ได้ และจะติดใจ และเช่นเคย ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตรงนี้ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ และหากท่านใดมีข้อมูลที่ต้องการเพิ่มเติมให้รบกวนทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าตอนต่อไป ขอบคุณครับ